ครับ สวัสดีครับผม ทีมงาน สายเขียวนะครับ ทีมงานเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ วันนี้นะครับสันติพอเพียงนะครับ ก็ มาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับ ในเขตอำเภอโนนคูณนะครับ ในเขตอำเภอกันทรารมนะครับ ซึ่งหลายปีที่ผ่านมานะครับ น้ำไม่ได้ขึ้นเยอะมาขนาดนี้นะครับ ปีนี้นะครับฝนตกต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ มาเรื่อยๆจน เดือนสิงหาแล้วก็กันยาที่ผ่านมานะครับ ฝนตกต่อเนื่องมากนะครับ มีพายุเข้ามาหลายลูกนะครับ ลูกนี้นะครับในวันที่ 28 นะครับ เดือนกันยายน พ.ศ. 2565 นะครับ ก็มีพายุ โนรูนะครับ ซึ่งเคลื่อนตัวมาจากเวียดนามนะครับ ได้เข้ามาสู่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งได้รับ ผลนะครับจากพายุลูกนี้นะครับ วันนี้วันแรกนะครับที่พายุโนรูนะครับ ได้เคลื่อนตัวเข้ามานะครับ สู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ น้ำท่วมทุ่งนะครับ น้ำท่วมป่านะครับ ในเขตบริเวณใกล้ๆกับ ห้วยขยูงนะครับ ห้วยขยูงนี้นะครับเป็นเขตแดนระหว่างอำเภอโนนคูณและก็อำเภอกันทรารมนะครับ ในเขตจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวจะพาทีมงานนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ไป ชมนะครับบรรยากาศนะครับ น้ำท่วมในปีพ.ศ. 2565 นะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ เพื่อที่จะ ได้เปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง จังหวัดต่างๆนะครับ เขตพื้นที่อื่นๆนะครับ ซึ่งได้พบกับ ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับ สันติพอเพียงเองก็ มีน้ำท่วมคอก ควายแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ท่วม ข้าวเป็นบางส่วนนะครับ ก็ ดีแต่ว่านะครับไม่ได้ใกล้ กับห้วยขยูงก็เลยน้ำตัวนี้จะไม่ถึงนะครับ แต่เป็นน้ำฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ขับรถไปด้วยนะครับ ขับรถดูบรรยากาศนะครับ ให้ดู ให้เปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าบ้านของ ท่านผู้ชมนะครับ ก็อาจจะเคยเจอ ประสบภัยอย่างนี้นะครับ เราก็มาดูด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็น ความทรงจำอีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นห้วยขยูงนะครับ ที่มองเห็นนะครับ จะเป็นห้วยขยูง น้ำจะขึ้นนะครับ เสมอ กับพื้นดินนะครับ เสมอกับพื้นทุ่งนานะครับ ของชาวบ้านนะครับ เป็นสะพาน นะครับ ก็จะมีรถนะครับ รถที่วิ่งผ่าน มี รถคนที่มาหาปลานะครับ ใส่ หาปลานะครับ ก็มี ตะข่ายนะครับ มีแหนะครับ ตามแล้วแต่ถนัดนะครับ ส่วนสันติพอเพียงก็ มีปลานะครับ จาก ญาติๆนะครับ ที่ไป ได้มานะครับ ก็มาฝากนะครับ ก็วันนี้ที่ได้มาถ่ายทำก็ไม่ได้ตั้งใจมานะครับ ก็มีปลานะครับ ที่ทีมงาน ญาติๆนะครับ เอามาฝากไว้ไปปิ้งนะครับ ปลาจาก ใส่ บ้านเราเรียกว่าใส่มองนะครับ ใส่มองได้เนาะ ตัวนี้ก็คือเลื่อยนะครับ สันติพอเพียงเตรียมเลื่อยมาด้วยนะครับ ได้ยินข่าวนะครับว่า ฝนตกมานะครับ มีต้นไม้นะครับ ต้นแก่นะครับ ข้างทาง ได้ โค่นลงมานะครับ ก็เลยทีมงานก็ ว่าบ้านอยู่ใกล้นะครับ ก็เลยชวนมา ตัดไม้ตัดกิ่งไม้ออกจากถนนนะครับ สันติพอเพียงก็ไปหาทีมงานที่มีเลื่อยมือนะครับ เลื่อยเครื่องนะครับ ก็ได้เฉพาะเลื่อยมือมานะครับหนึ่งอันว่าจะมาช่วยนะครับ พอไปถึงก็เจอเลื่อยเครื่องนะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับกำลังขนกันอยู่นะครับ ช่วยกันดีนะครับสำหรับชาวอำเภอโนนคูนแล้วก็อำเภอกันทรารมนะครับ ก็มาช่วยกันเพราะว่ามันอยู่ติดเขตแดนนะครับ ตรงที่มองเห็นนะครับก็จะเป็น ทุ่งนานะครับ แต่ที่เห็นนี่จะเห็นเฉพาะ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้นี่จะขึ้นเกือบถึงครึ่งของต้นไม้เลยนะครับ ถ้าต้นเล็กๆ ถ้าต้นใหญ่ๆก็อาจจะยังไม่ถึงนะครับ ต้นเล็กๆ บางต้นก็ เห็นแต่ ปลายของต้นไม้นะครับ เห็นแต่หัวเห็นแต่หัว คือต้นไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ ช่วงปลายของต้นไม้นะครับสันติพอเพียงก็ มาดูนะครับ แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะครับ บรรยากาศนี้จะเป็นทุ่งนาเขียวชอุ่มนะครับ เขียวขจีนะครับ ข้าวกำลังจะ ตั้งท้องนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับ เป็น สำหรับ ชาวทุ่งนาใกล้ๆกับห้วยขยูงนะครับ ฝนก็ท่วมขึ้นมานะครับ ก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เห็นเฉพาะปลายไม้ยูคาลิปตัสนะครับ ที่ปลูกไว้แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆก็ กำลังจะถึงครึ่งถึง ใบแล้วนะครับ ต้นไม้ใหญ่ วันนี้ก็ อยู่ถนนนะครับ ถนนอำเภอกันทรารมอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ก็จะมีทีมงานกู้ภัยนะครับ ที่มาดูแล เมื่อกี้ครับ ดูแลต้นไม้ที่มันโค่นลงมา ทับถนนนะครับ กันถนนทำให้รถติด ประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาทีช่วยกัน ดูแลนะครับ ดูแลสถานที่ดูแลถนนนะครับ ให้รถผ่านไปมาได้สะดวก ครับก็น้ำป่าไหลหลากนะครับสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นก็น้ำขึ้นเหมือนกันนะครับ ฝั่งทางนู้นแต่เรามองเห็นไม่ถนัดนะครับ มองเห็นไม่ถนัดก็ดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งนี้ไปก่อนนะครับ สันติพอเพียงก็ นำเรื่องเล่าประสบการณ์นะครับ ภาพนะครับ มาให้ ทีมงานได้รับ ชมรับฟังนะครับ เกี่ยวกับ ผลของพายุ โนรูนะครับ พายุโนรูนะครับ ที่เคลื่อนตัวมาจากเวียดนามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับ สันติพอเพียงก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรที่ ดีๆนะครับ มีอะไรที่พอแบ่งปันแชร์ความรู้ หรือแบ่งปัน ความทุกข์ยากลำบากของชุมชนนะครับ สันติพอเพียงก็ได้นำเสนอนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เสนอความสุขนะครับ เสนอถึงว่าภัยของเรานะครับ มันจะมีภัยหลายอย่างนะครับ ภัยใกล้ตัว ภัยไกลตัว ภัยธรรมชาตินะครับ ภัยที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง ภัยที่เกิด จากการกระทำของคนอื่นนะครับ ภัยที่เกิดจาก ธรรมชาตินะครับ ก็ ให้เราได้รับรู้นะครับ ว่ามันเป็นสัจธรรมของชีวิตนะครับ สันติพอเพียงก็ได้รับเช่นกันนะครับ รับหลายๆอย่าง แต่เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับ ฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับ วันนี้พายุเข้าวันหน้าพายุออกนะครับ เราก็ เห็นความสว่างของชีวิตนะครับ มีฟ้ามืดก็มีฟ้าสว่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝาก ติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ ดูแลนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับสันติพอเพียงก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม